สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกดเข้าออเดอร์กันนะคะ วันนี้ เป็นทัวร์นาเมนต์นะคะ เงินสีม่วงนะคะ โอเค ปิมรอตั้งนานนะคะ ปกติก็กดเล่นๆไปนะคะสำหรับเงินทัวร์นาเมนต์นะ เป็นการฝึกทักษะนะคะ การเข้าออเดอร์นะคะ ไม้แรกเราจะอยู่ที่ 50 เหรียญนะคะ หมดก็คือล้างพอร์ตนะคะ หมดก็คือล้างพอร์ต ตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะขึ้นไปที่แนวด้านบนนะคะ ลงมาลึกๆนะ มีโอกาสเข้าออเดอร์ซื้อขึ้นได้นะคะ ดู reject นะ ลงมาที่ปลายไส้เดิมนะคะ ปลายไส้เดิมลงมาอีกก่อนน้อง ลงมาอีกก่อน โอ้โห ไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าทางนะคะ เข้าทางรอรอรอค่ะ รอ ตอนนี้มีแนวรับนะคะ ตีแนวรับแนวต้านไว้เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าปิมตีไว้ตั้งนานแล้วนะคะ พยายามที่จะขึ้นนะคะ พยายามที่จะขึ้น เสียดายนิดนึงนะคะ เสียดายนิดนึง ขึ้นไปแล้วนะคะ ลงมาสวยเลยนะคะ ลงมาสวยเลย ลงมาสวยเลยนะคะ กรอบแนวซ้อนด้านบนนะคะ แนวนี้นะคะ เป็นแนวต้านนะคะ แนวต้านที่อาจจะผลักกราฟลงได้ โอเค เขาเทมาจากด้านบนเลยนะคะ แนวนี้นะคะ แนวนี้เป็นแนวต้านนะคะ ถ้าเขาวิ่งขึ้นไปสูงๆนะคะ เรามีโอกาสกดลงได้นะคะ วิ่งขึ้นไปสูงๆนะ เราอาจจะกดที่ all in เลยนะคะ all in เลยนะ แต่ต้องสูงพอนะคะ เพราะว่าด้านล่างจะกลายเป็นแนวรับแล้วที่จะส่งเขียวขึ้นนะคะ ต้องสูงพอแล้วเข้าไปในแนวนะคะ ขึ้นไปอีกนิดนึง โอเค ปล่อยก่อนนะคะ เขาไม่ได้ขึ้นไปจุดเดิมนะคะ ปิมเลยยังไม่เข้านะคะ เขาต้องขึ้นไปจุดเดิมก่อน เราถึงซื้อสวนลงนะคะ เราไปดูคู่เงินอื่นกันนะคะ ไปดูคู่เงินอื่นกัน ตัวนี้เป็นทัวร์นาเมนต์วันหนึ่งนะคะทัวร์นาเมนต์1วัน ก็กดไปนี่แหละค่ะ อย่าซีเรียสนะคะทัวร์นาเมนต์เงินฟรีอยู่แล้วนะคะ เงินฟรีอยู่แล้ว เรามาดูกันนะว่าเราจะเข้าออเดอร์ได้ไหม โอ้โห Server is lost นะคะ หายไปไหนของเขา ช่วงเวลาประมาณนี้น่ะ ส่วนใหญ่ จะไม่มีสัญญาณนะคะ ไม่รู้ IQ option เป็นอะไรนะ จะเป็นบ่อยมากนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยประมาณ 4 ทุ่มกว่า แต่ไม่น่าจะใช่ปัญหาของ คอมบิมนะ เดี๋ยว connect ใหม่ นะคะเผื่อมีปัญหาที่คอมพิวเตอร์นะคะ
我说飘烟霞，
รอนะคะ เอ๊ะเป็นอะไรเอ่ย ทำไมหมุนติ้วติ้วแบบนี้ ตอนนี้กำลังโอ้ไส้ยาวมากนะคะไส้ยาวมากเลย เขากำลังจะ วิ่งขึ้นไปที่แนวต้านด้านบนนะคะตอนนี้พักตัวกับไซด์เวย์นะคะเดี๋ยวเราตีแนวไว้นะคะ ด้านล่างเป็นแนวรับนะคะแนวรับเส้นกิจนี้ผลักกราฟขึ้นอยู่นะตอนนี้นะคะเส้นกิจที่แนวรับนะผลักกราฟขึ้นอยู่นะคะข้างบนเป็นแนวต้านนะคะ โอ้โหเส้นกิจนี้จากแนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่เลยนะคะตอนนี้แนวต้านเก่านะคะทำที่เป็นแนวรับใหม่แนวรับส่งเขียวขึ้นนะคะณตอนนี้นะ อ่ะเรามาดูกันค่ะ ข้างบนเป็นแนวต้านนะคะข้างบนเป็นแนวต้าน เรามาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอ้โหลงมาแรงเชียวถ้าลงมาเส้นกิจนี่น่าซื้อขึ้นมากเลยนะคะ แต่ต้องลงมานะเส้นกิจเลยนะจ๊ะ น้องจ๋า ลงมาไหม มีดีเจขึ้นตลอดนะคะที่ปลายไส้เดิมนะ แนวนี้นะคะแนวซ้อนย่อยนี้นะคะต้องลงมานะลงมาถึงเส้นกิจเลยนะปิมชอบนะคะ ยิ่งลงมาลึกๆนะคะการลงมาลึกๆเป็นการรับแรงซื้อนะคะที่ด้านล่างนะคะ ไม่ลงมาแล้วนะคะไม่ลงมาก็ปล่อยนะคะไม่ลงมาก็ปล่อย โอ้โหไส้ยาวมากเลยนะคะไส้ยาวมาก โอ้แนวซ้อนเยอะนะคะแนวซ้อนด่าน1ด่าน2นะคะ ว้าว แล้วเขาก็มาพักตัวที่แนวรับนี้นะคะแนวรับนี้นะคะ โอ้โห นี่ขอปิดเลยนะแนวซ้อนค่อนข้างเยอะนะคะ พยายามที่จะขึ้นมากเลยนะคู่เงินนี้ EU ลงมือลึกน้อง ต้นลึกๆนะคะเพราะว่าโซนนี้เนี่ยเขาใช้แรงซื้อไปแล้วนะปลายไส้นี้ใช้แรงซื้อไปแล้วนะคะ ต้องลงมาลึกๆเลยนะคะ อ้าวมาเส้นกิจมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ต้องเส้นกิจเท่านั้นนะคะไม่ลงมาไม่ซื้อนะ ลงมาอีกไหม ลงมาหน่อยโอเคไปค่ะ ออเดอร์นี้เป็นยังไง all in one ค่ะ all in แพ้ก็จบนะคะแพ้ก็จบไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเป็นเงินฟรีดูท่าทางแล้วน่าจะแพ้นะคะดูท่าทางแล้วน่าจะแพ้ เหลือเวลาอีก18วินาทีจะกระชากขึ้นได้ไหมนะคะ จะกระชากขึ้นได้ไหม13วินาทีค่ะ ขึ้นได้หรือเปล่าเอ่ยน้องขึ้นได้ไหม ใจเย็นค่อยๆขึ้นนะคะค่อยๆขึ้น ไม้ all in นะคะไม้ all in ของเราโอ้โหสวยนะคะ ชนะนะคะดูทรงอ้าวไปแล้วนะคะ ไปแล้วเก็บภาพก่อนนะคะเก็บภาพก่อน สาย all in สาย all in ของทัวร์นาเมนต์นี้มันครึกครื้นดีนะคะ ครึกครื้นดี อ๋อ เราเปิดคู่เงินคู่กัน2คู่นะเนี่ย มา เรา มาลุยทัวร์นาเมนต์นะคะ ปิมจะพากด all in นะ แพ้ก็แพ้นะคะ แพ้ก็จบงานนะคะ แพ้ก็จบงาน 4 โอเค ชนะไปออเดอร์แรกนะคะ ออเดอร์แรก เรามาดูกันว่าทำไมถึงชนะนะคะ ออเดอร์แรกเนี่ยเขาวิ่งมาที่แนวรับนะคะ แนวโซนนี้นะ เป็นโซนแนวรับเก่านะคะ เขาโดนผลักลงมาจากแนวซ้อนด้านบนนะคะ ผลักลงมานะคะ แท่งเขียวนี้พยายามที่จะขึ้นไปนะคะ ดูแรงแล้วดูทรงเหมือนจะชนะนะคะ เหมือนจะชนะแนวรับนี้นะคะ ขึ้นไปได้นะคะ ดังนั้นถ้าเขาลงมาลึกๆนะคะ ปิมเลยหาโอกาสกดซื้อขึ้นไปนะคะ ดังนั้นเขาลงมาจากแนวต้านด้านบนนะคะ แนวต้านนี้ แนวต้านย่อยนี้ด้านบน แนวเขาเยอะนะคะ แนวซ้อนเยอะนะนี่ แนวนี้ผลักลงนะคะ แนวนี้ผลักลงนะคะ พอเขาผลักลงเนี่ยเขามี reject ที่แนวซ้อนด้านล่างนะคะ เป็นโซนเส้นกิจนะคะ ปิมเลยหาโอกาสซื้อขึ้นไป นะคะ โอเค น่าสนเนาะ ลงมาลึกมากเลยอะ โอ้โห ลงมาทะลุทะลวงมากเลย เอาไง เอาไงดี ไม่มี reject เลย ยังไม่เห็น reject เลยนะคะ มีโอกาสที่จะทะลุทะลวงมากนะคะ ปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อน ไม้สองนี้ก็จะ all in นะคะ จะ all in นะคะ เราก็เทรดเล่นๆไปนะคะ เทรดเล่นๆไปวิเคราะห์เพลินๆนะคะ <laughs> สายบูนะคะ สายบูอ้าว ไปแล้วหนึ่งไม้นะคะ ก็แพ้ก็จบงานนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นแท่งที่แข็งแรงนะคะ ดูสังเกตแท่งแดงเขาเวลาเขาโดนเทลงมาจากแนวต้านเนี่ยแรงนะคะ เขาเทมาแท่งแดงมากเลยนะ แท่งใหญ่เลยนะคะ ดังนั้นเราดักรอล่างเลยค่ะ ถ้าเขาลงมาที่แนวรับด้านล่างมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีแรงซื้อเข้านะคะ ตอนนี้ดูทรงแล้วน่าจะไม่มานะคะ ปล่อยก่อนนะคะ ลงมาลึกๆนะคะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ต้องลึกพอนะ ลึกเอาการเลยนะคะ ลึกเอาการเลย ดูเหมือนจะขึ้นนะเนี่ย ว่าไง ปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อน ต้องมาแนวรับชัดเจนนะคะ ถึงกล้าซื้อขึ้นนะคะ ตอนนี้คู่นี้น่าจะเบรกได้แล้วนะคะ เบรกไหม ไม่รู้นะคะ ปล่อยก่อน อ้าว คู่โกนะคะ ทองคำว่าไง ตีแนวรับย่อยนะคะ แนวรับย่อยนี้นะคะ ตอนนี้เขาคงพักอยู่โซนแนวรับนี้ค่ะ แนวรับนี้ตีไว้ก่อนนะคะ แท่งแดงเทลงมาแรงนะ ถ้าแท่งแข็งแรงพวกนี้ปล่อยนะคะ อย่าฝืนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าราคาเขาลงมาถึงลึกที่สุดหรือยัง เขาอาจจะปิดแดงเต็มแท่งได้ แท่งแข็งแรงพวกนี้ แต่แท่งถัดมาน่าสนนะ น่าสนนะคะ แต่รู้สึกว่าไส้ยาวมากเลยอะแท่งกราฟทองเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่โซนนี้นะ โอ้ขึ้นแล้วนะคะ ปล่อยเลยนะคะ ลงมาลึกๆนะคะลงมาลึกๆลงมาลึกน่าซื้อนะคะลงมาลึกๆน่าซื้อ น่าซื้อน่าสนนะลงมาลึกอีกนะคะต้องลงมาลึกรับแรงที่แนวน้ำเงินเรานะคะ รู้สึกมีแรงซื้อผลักขึ้นตลอดเลย ลงมาหน่อยน้องลงมาอีก อีกนะคะอีกสักเครื่องนึงพุ่งแบบปรูดเลย อ่ะโอเคเข้าไปเลยนะคะ ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมนะแต่เราให้เขาขึ้นนะคะเราให้เขาขึ้น all in เหมือนเดิมค่ะแพ้ค่ะแพ้แพ้คือแพ้ค่ะ แพ้ก็ปล่อยนะคะแพ้ก็ปล่อยตอนนี้ all in อยู่0เหรียญเราจะอยู่ที่อันดับ 1,802 นะคะ 1,802 นะคะ อ่ะมาลุ้นกัน10วิ โอ้น่าชนะนะคะออเดอร์นี้ มา <laughs> พาเทรดแบบ all in นี่ก็สนุกดีนะคะสนุกดี ไปอันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ41ใช่ไหมอันดับตรงนี้นะคะ point นะคะอ้าวเรามาอันดับ23แล้วนะคะ ติดอันดับไหนไม่รู้นะคะวันนี้สภาพนะคะ all in ทุกไม้เลยนะคะรอดูว่าเราจะไปพลาดไม้ไหนนะคะพลาดก็พลาดนะคะพลาดก็พลาดไม่ซีเรียสนะคะ เงินฟรีนะคะเงินฟรี save ก่อนนะคะ save โอเค ถ้าเราติดอันดับเราจะหยุดนะคะโอเคไหม ถ้าเราไม่ติดอันดับก็คือล้างพอร์ตเท่านั้นเองนะคะเพราะว่า แพ้เราแพ้คือเราล้างพอร์ตนะคะเพราะว่าเรา all in one นะคะเรา all in นะคะ all in ทุกไม้เลยนะคะ มาดูกัน เก็บภาพไปแล้วนะคะเก็บภาพไปแล้วนะเมื่อกี้นะ เรื่องเดียวมั่นใจนะคะเรื่องเดียวมั่นใจ ไปต่อนะคะไปต่อ ชนะก็ดีนะคะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะคะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะเรามาดูกันว่า <laughs> โอ้โหลงมาลึกๆนะคะอย่างนี้ทรงนี้มาสวยเลยตอนนี้เขากำลังโดนผลักมาจากแนวต้านด้านบนนะคะแนวต้านนี้นะแนวนี้นะคะ ผลักมานี่เขาต้องลงมาลึกๆนะคะลงมาลึกๆเลยที่แนวน้ำเงินล่างเลยนะคะ ถึงหน้าซื้อขึ้นนะเพราะว่าแนวน้ำเงินล่างนี่เป็นแนวที่มีแรงซื้อเข้านะคะ โอ้โหมี reject ขึ้นสูงนะถ้าเขาลงมาอีกรอบนึงเนี่ยมีโอกาสสวนขึ้นได้นะ ว่าไงน้องลงมาอีกเยอะๆโอ้ ลงมาอีกนิดนึงนิดนึง ลงมาไหมลงมาไหม ไม่ลงมานะคะไม่ลงมาแบบนี้เราปล่อยนะคะอย่าเพิ่งเข้านะคะ เขาต้องลงมาจุดปลายไส้เดิมนะคะเราถึงกล้าซื้อเพราะว่าการที่เขาวิ่งไปหาแนวซ้อนและเล่นกับแนวซ้อนที่เป็นแนวต้านเดิมพวกนี้เขาอาจจะโดนผลักลงแล้วสุดท้ายปิดแดงเต็มแท่งได้นะคะดังนั้นถ้าไม่ได้ราคาปลายไส้ เนี่ยไม่ได้ราคาปลายไส้มีโอกาสแพ้ได้นะคะ มีโอกาสแพ้ได้อ่ะเราดูว่าถ้าราคาเราเข้าออเดอร์ที่ราคาปลายไส้เราจะชนะไหมออเดอร์นี้นะเราดูนะคะ ชนะนะชนะนะโอเคนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึง ต้องรอเข้าออเดอร์ที่ปลายไส้ที่เขาลงมาแล้วมี reject แล้วเขาพยายามขึ้นไปขึ้นไปแล้วลงมาใหม่รอจังหวะเขาลงมาใหม่อะค่ะเราถึงซื้อขึ้นนะคะอันนี้เขาลงมารับแรงที่แนวรับด้านล่างแล้วนะคะแล้วเขาก็ขึ้นต่อนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะตอนนี้พวกเงินนี้ ลงมาลึกๆตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะคะยังเข้าไม่ได้เขาต้องลงมาลึกพอสมควรนะคะลึกอีกนะคะปลายไส้นี้นะคะ น่าสนนะคะ ตอนนี้มี reject ขึ้นอยู่นะคะ แต่ก็มีปลายไส้ทะลุลงมาแล้วนะคะ แบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เขาอาจจะเป็นแรงขายที่เทมาจากแนวต้านด้านบนนะคะ เนี่ยแนวต้านนี้นะคะ แนวนี้นะคะ แนวย่อยนี้ที่ผลักเขาลงดีดเขาลงอะนะคะ ตอนนี้นะคะ แบบนี้ต้องรอก่อน ต้องรอก่อนนะคะ ถ้าดูทรงแล้วขึ้นไม่ได้ต้องรอก่อนนะคะ สำคัญนะคะสำคัญ อ่ะเขาเริ่มมาแนวรับแล้วนะคะ วิ่งมากลางทางแล้วแท่งถัดไปถ้าลงมาลึกๆนะมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ลงมาไหม ไม่ลงมาก็ปล่อยก่อนนะคะ คู่นี้ไส้นำร่องขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว มีแต่คู่ขึ้นไปทั้งนั้นเลย มีคู่ทองนี่แหละที่ลงมานะคะแต่แนวเขาควรมาไปไส้ล่างเลยนะ โอเคเป็นเข้าเดอร์ไปนะคะเรามาลุ้นกันวันไม้ที่3ที่เรา all in one นะคะ365เหรียญนะคะจะรอดไหมนะคะหรือแพ้นะคะแพ้ก็ยอมนะคะแพ้ก็ยอมเพราะว่าเรา all in นะคะเรา all in เรามีโอกาสแพ้นะคะถ้าเราแพ้ก็คือเราแพ้ไม้ที่เท่าไหร่เนี่ย เราแพ้ไม้ที่3นะคะเราแพ้ไม้ที่3ถ้าเราแพ้นะ มาลุ้นกันนะ10วินะอย่าเพิ่งลงมาน้องขึ้นดีๆใจเย็นๆเบาๆน้องเบาๆ5วิค่ะอย่าลงมาค่ะอย่าลงมา <laughs> โหดไหมโหดไหมโหดเนาะ โอเค สวยงามนะคะไม้ที่3นะตอนนี้ชนะ3ไม้ติดแล้วนะคะ อ้าวว่าไงว่าไงว่าไงอันดับที่15แล้วนะตอนนี้นะ อันดับที่เท่าไหร่ถึงได้เงินไม่รู้นะคะ แต่รู้แค่ว่าเราเทรดเอามันนะคะวันนี้ ไม้ที่3แล้วนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ21โอเคเก็บภาพนะคะ ไม้ที่3แล้วนะโอเคนะ โอเคนะคะ เรามารอดูต่อนะคะ ไม้ต่อไปจะเป็นไม้ขนาด698เหรียญนะคะ698เหรียญ มาโอ้โหลงมาอะไรคะเนี่ยเทลงมาจากแนวนี้เลยค่ะเห็นไหม แนวต้านเนี้ยแนวต้านเนี่ยแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่ค่ะเขากำลังวิ่งไปถึงแสดงว่าแนวนี้จะกลายเป็นแนวต้านปิมตีไว้นี่เละมากเลยโอ้โหแท่งถัดมานี่ไม่กล้าสวนเลยนะคะเนี่ยหาแนวรับถัดไปก่อน ไม่น่าสวนนะคะไม่กล้าสวนนะคะสำหรับคู่เงินนี้นะต้องปล่อยก่อนนะคะต้องปล่อยก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแรงขายเขาเนี่ยจะหมดตอนไหนนะคะดูเขาลงมาแบบ แล้วโดนผลักมาจากแนวนี้อีกต่างหากนะคะ มีดีเจขึ้นนะมีดีเจขึ้น ลงมาปลายไส้ล่างเลยนะคะล่างนี้เลยนะถึงกล้าซื้อขึ้นนะ ลงมาไหม ลงมาล่างเลยน้ำเงินล่างเลยนะคะ ล่างนะ ยังไม่ลงมาไปไส้เดิมนะ ปล่อยก่อนนะคะ แบบนี้ปล่อยก่อนไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ ไม่ค่อยปลอดภัยปล่อยก่อน เห็นจังหวะที่ปิมไม่เข้าไหมคะ นี่คือจังหวะที่เราไม่เข้านะคะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นแรง reject คือการปฏิเสธราคานะ เขาอาจจะลงมาอีกลึกกว่าเดิมนะคะ เห็นไหม นี่คือสัญญาณที่เราตัดสินใจถูกแล้วที่เราไม่เข้าออเดอร์นี้นะคะ ลงต้องลงมาลึกกว่าเดิม เพราะว่าแนวนี้เคยมีแรงซื้อขึ้นแล้วนะคะ ใช้แรงซื้อไปแล้ว1แท่งแล้วก็ไต่ขึ้นต่อ แรงซื้อ2แท่งที่รับจากแนวนี้ ดังนั้นแรงซื้ออาจจะหมด นะคะ ปล่อยก่อนนี่แท่งแข็งแรงนี้ปล่อยก่อนนะคะ เราไม่ซีเรียสนะคะ ปล่อยก่อน คุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไปก่อนนะคะ ป้าไม่รีบนะคะ ป้าไม่รีบ ว้าว ข้างบนเป็นแนวต้านนี้นะคะ แนวต้านนี้อาจมีโอกาสเทแท่งเขียวนี้ลงได้ พยายามลงมามากเลยนะกราฟทองนะ ลงมาได้ไหม ลงมาต้องลงมาลึกปลายไส้ล่างเลยนะคะ ถึงกล้าซื้อขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้แนวต้านย่อยเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะคะ แนวนี้นะคะ แนวนี้กำลังผลักเขาลงอยู่ นี่แนวนี้ จะรอดไหม ตอนนี้3ไม้ติดนะคะ เอาละ <laughs> เอาละ เงินม่วงนะคะ เงินม่วง ก็เป็นประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์ ลองดูเท่านั้นเองค่ะ ก็ลองดูนะคะ แค่ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ ว่าเราจะหาโอกาสเข้าได้ไหมนะคะ เขาเทลงมาลึกๆเลยค่ะ อยากให้ลงมาลึกถึงล่างเลยนะคะ น้ำเงินล่างนี้ ปิมตีสีเหลืองไว้แล้วกันนะคะ ต้องลงมานะ เพราะว่าตรงนี้แนวต้านเนี่ยจะสามารถผลักเขาขึ้นได้นะคะ ถ้าเขาลงมาลึกถึงด้านล่างมีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่ต้องไม่ลงมาแบบพรวดนะคะ ถ้าลงมาแบบพรวดนี่เราต้องระวังแล้วนะ ไม้นี้จะรอดไหมนะคะ ลงมาอีกนิดนึงได้ไหม กลัวนะคะ โอเคค่ะ เข้าเดอร์ไปแล้วตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินใจแล้ว ถ้าไม้นี้แพ้ก็คือแพ้นะคะ เราก็จะหยุดที่3ไม้ติดนะคะ ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ ถ้าเราชนะที่3ไม้ติดถือว่าเก่งมากแล้วอ่ะ มาลุ้นกันว่า โอ้โห น่าจะทะลุนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงไม่ควรเข้าออเดอร์ ถ้าเขายังไม่มาถึงแนวสีขาวที่เราตีไว้นะคะ นี่คือเหตุผลนะ นั่นคือเหตุผลนะคะ โอเค เราจะจบที่3ไม้ติดนะคะ รอบนี้นะ สวยงามนะคะ สวยงาม โอเค เงินม่วงรอบนี้เราจบที่3ไม้ติดนะคะ 3ไม้ติดไม้ที่5แพ้ไป นะคะ ไม้ที่5แพ้ไป เพราะอะไร เหตุผลที่แพ้นะคะ เพราะเขายังไม่ลงมาถึงแนวสีขาวซึ่งเป็นแนวที่แข็งแรงนะคะ แนวนี้นะคะ ยังลงมาไม่ถึงเลยนะคะ ยังไม่ถึงโซนที่มีแรงซื้อเข้านะคะ การที่เขาวิ่งลงมายังไม่ถึงโซนที่มีแรงซื้อที่แข็งแรงเข้าก็มีโอกาสแพ้ เลยทำให้เราแพ้ในออเดอร์ที่ 4 ไปนะคะ ก็เป็นประสบการณ์นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ปิมกดให้ดูเพื่อเห็นประสบการณ์เฉยๆนะคะ เห็นไหมคะ แท่งถัดมาเขาวิ่งลงมาที่ แนวด้านล่างนะคะ วิ่งลงมาที่แนวด้านล่างเพื่อรับแรงซื้อค่ะ นั่นคือการรอนะคะ ถ้าเรารออีกแท่งหนึ่งเราจะชนะสวยนะคะ เรารอให้เขามาที่แนวรับสำคัญก่อน แล้วเราซื้อขึ้น เรามีโอกาสชนะนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์ โอเคนะคะ วันนี้ก็ได้ประสบการณ์จากการเทรดเงินม่วงนะคะ ซึ่งเป็นเงินฟรีนะคะ เงินม่วงเนี่ยเป็นเงินฟรี เราก็เอามาเทรด all in ด้วยนะคะ เทรดดูนะคะ เนี่ยคือเหตุผลนะคะว่าถ้าเขายังไม่ลงมาโซนที่เป็นแนวรับที่มีแรงซื้อ ก็มีโอกาสแพ้ได้ถ้าเราจะสวน เพราะเขายังไม่ลงมารับแรงเลยค่ะ ต้องรอให้เขาลงมารับแรงก่อน ดังนั้นถ้าเรารอแท่งเขียวนี้ก็น่าจะชนะนะคะในแท่งไม้ที่ 4 นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เงินม่วงสำหรับ VIP มันเป็นเงินฟรีนะคะ ดังนั้นเราก็แค่ ให้เห็นจังหวะการเข้าออเดอร์เท่านั้นเอง โอเคนะคะ ไว้รอบหน้าเราจะรอให้นานกว่านี้ โอเคไหมคะ รอบหน้าเราจะรอให้นานกว่านี้ รอให้เขาเข้ามาในแนวของแนวรับก่อนที่มีแรงซื้อรออยู่ และเป็นแนวรับที่สำคัญด้วยนะคะ ถ้าวิ่งยังไม่ถึงอย่าเพิ่งเข้า โอเคนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ